ขอบคุณครับ โอเค นี่ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศของการ เดินทางนะครับ กลับสุวรรณภูมิประเทศไทย น้องๆยังเพิ่งตื่นกันเลย ก็มีแฟนคลับมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันนะครับนะฮะเดินทางโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ต vietjetair.com Yeah, see you, my bro. Yeah, I have your contact. Talk to you later. Okay. Okay. นะฮะ กำลังจะเช็คอินนะครับ เคาน์เตอร์ไทยเวียดเจ็ต vietjetair.com เท่านั้น vietjetair.com เท่านั้น
เป้สับสนละ
นะฮะ เวียดเจ็ตแอร์ ที่นี่เขาก็มีเวียดเจ็ตแอร์คุณผู้ชม เดินทางปลอดภัย นะฮะอ่ะพิธีกร ตื่นหรือยัง
สวัสดี ครับผม
ครับเรากำลังเดินทางกลับกันแล้วเนาะ
ใช่ครับกำลังจะเดินทางกลับตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินนะครับพนมเปญ
ครับ
International Airport
ซึ่งเราอยู่ที่เคาน์เตอร์ของ
นี่เลยเวียดเจ็ตนะครับขอบคุณสายการบินเวียดเจ็ตด้วยนะครับ
ครับ
ที่สนับสนุนนะครับทริปพิเศษให้กับน้องๆทุกๆที่เลย
ขอบคุณ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณไทยเวียดเจ็ตมากๆนะคะเขาขอบอกว่านุ่มนั่งสบายมาก ที่รองขากว้างมากเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้ 2,400 ครับ
ยังเช้าอยู่ค่ะพี่วัดเช้าอยู่เช้าอยู่
ยังเช้าอยู่
ไปจ้ากลับบ้านกันถึงแม้ว่ามันจะเช้าอยู่แต่เราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ
ครับ
รอพบกันนะคะสำหรับแฟนคลับไทยแลนด์ไปรอเจอกันเลยค่ะเตรียมรับแรงกระแทกอีกแล้ว
อ่า ครับ เอ่อ
เหรอ
แล้วแรงกระแทกของอะไรครับ
แรงกระแทกของอะไรอ่ะ ของอะไรอ่ะ
landing
แหมใช่
จากการที่เราเดินทางด้วยไทยเวียดเจ็ตมาเป็นยังไงบ้างรู้สึก
โอ้โห
บ่อยมาก
สนุกสนานค่ะเรานั่ง
สนามนั่งสบาย
ใช่หลับก็สบายด้วยค่ะทุกคน
จ้า
หลับแซ่บพูดง่าย
เลิศ
แล้วก็เป็นสายการบินที่บินแล้วรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ
ครับโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับหวังว่าเราจะเจอกันใหม่นะครับ
ๆสวยอ่ะ สวยไหม
สวยเลิศมากเลิศมาก เลิศมาก
ตอนนี้เป็นเวอร์ชันอัปเดตแล้วไง
สวัสดีครับ
Walk เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่เคาน์เตอร์ของไทยเวียดเจ็ตแอร์เนาะอันนี้เป็นไลฟ์ครับผม
Walk อ๋อ
นะฮะอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเราเดินทางด้วยเวียดเจ็ตแอร์มาบ่อยแล้ว เขาเป็นยังไงบ้าง service นู่นนี่นั่น
เยี่ยมนะคะก็
นะ
ขับขี่ปลอดภัยไปกับเวียดเจ็ตอุ่นใจ
อ่าฮะ
อุ่นใจทุกครั้งที่เราเขาเรียกว่าเวลาเจอหลุมอะ
ครับ
มันอุ่นใจ
เออ
เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ flow
<laughs> โฟลนะฮะไม่มีกระทงกระแทกให้เห็นนะครับ
ก็ ใช่เอาง่ายๆก็คือว่าเดินทางกับเวียดเจ็ตคืออุ่นใจ
ครับโอเคอ่ะ tie-in เท่านี้ <laughs> ตื่นแล้วเนาะ
ยังไงเท่ปะ
สวัสดีใช่ไหม เรากำลังจะเช็คอินกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเรากำลังจะเช็คอิน
ล่าสุดไทยเวียดเจ็ตเข้ามาดูนะครับ
จริงเหรอคะ
เข้ามาดูว่าเราไลฟ์หรือเปล่าใช่ครับ
วันนี้ไลฟ์เหรอคะ สวัสดีค่ะไฮดี้อแมนดาแมรี่เจนเซ่นรองนำมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เออ เออ
ไทยแลนด์
มิสแกรนด์ไทยแลนด์เท่านั้น
ใช่ค่ะบินสบายกับไทยเวียดเจ็ตนะคะ
ครับ
แต่วันนี้บินอยู่ที่กัมพูชา
นะ กัมพูชาไปที่สุวรรณภูมินะฮะ
เราไปสุวรรณภูมิฮะ
ครับเลิศมากๆเออ
ก็สุดปังอลังการวังเวอร์
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันครับ
ไว้เจอกันนะคะ
sorry
ขอบคุณพี่
sorry ขอทางหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
นะฮะ เราไปดูตอนตรงเช็คอินนะครับผม
เช็คอินนะ
อ๋อเช็คอินโอเคครับ นี่ครับถอดออกแล้ว
เรียบร้อย
โอเค
กัน
ตุ๊กตาจะร่วง
ไหวไหม
โอเค เนี่ยฮะไทยเวียดเจ็ตครับ เราเช็คอินอยู่ ฮะอีกแป๊บนึงก็จะเดินทางกลับกันแล้ว นะครับ พี่หมีน่ารัก ตัวใหญ่มาก นะฮะ เออ เออซ้อมหมุนครับ ซ้อมหมุนนะ ซ้อมหมุนแต่เช้าเลย
แต่เช้าเลยค่ะ
ครับ เออ เลิศ
เอาติดรถเอาใหม่
เอาที่
กับ
เออ เออ
โย่โอ้ยอยากได้อะของใครอะ
อ๋อของพี่อิงฟ้านี่เดี๋ยวให้ดู นี่คือน้องมิกกี้เมาส์
นี่คือมิกกี้เมาส์
อยู่คู่กับน้องเป็ดกับกาบนะครับ
นี่ได้น้องนี้มาใหม่
น้องกับกาบ
น้องเป็ดห้อยกบ
น้องเป็ด
นี่น้องกบห้อยเป็ด เนี่ยน้องกบห้อยเป็ด
เลิศ นะฮะ สุดยอด
โอ้ยน่ารักมาก
ยังมีคนบ๊ายบายอยู่ เดินทางอย่างปลอดภัยสบายใจด้วย VietjetAir.com
หิวข้าวค่ะ
ครับ เหมือนกันนะ คิดว่าเราจะไปหากินข้างในกัน เข้าใจได้นะฮะที่พูดมาก็มีเหตุผล นี่ คุณโสพินนะ เป็นเจ้าของเวทีมิสแกรนด์แคมโบเดีย มาส่งเราด้วยน้องฉลุ เร็วมาก ขออีกทีหนึ่ง เฮ้อเลิศ มัน เลิศจบจบ
ดูนะคะวันนี้
แต่หรอ
นี่นัดหมายกับ
ไม่ได้นัดนะเนี่ยนี่ไม่ได้นัดกัน
อ๋อ ไม่ได้นัดหมาย ไม่ได้นัดหมายเลย
โอจ๋า
จ้ามาก
ก็ขอบคุณชุดสวยๆด้วยนะคะ
ครับจาก
สปอนเรานะคะ
ว่าจังไหน
นี่กำลังเช็คอินนะครับไทยเวียดเจ็ตให้ดู เวียดเจ็ตแอร์ เจน เวียดเจ็ตแอร์ อุ้ย
อีกกระเป๋าฮะไอ้
สวัสดี
ไฮ
ไปไหนวันนี้
วันนี้เราจะไปกรุงเทพมหานคร
อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธรามหาดิลก
เทพมหานคร ปริมณฑลไม่ใช่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวมันจะเป็นดราม่า
ดราม่า
ไม่มีใครแก้ให้เลย
อ๋อ
น้องชมพู
มันจะเป็นดราม่า
ดราม่า
เลิกเล่นเถอะ
แต่เช้าเลย แต่เช้าเลย
อยากจะร้องเพลงให้ฟัง
ลองเพลงเกี่ยวกับไทยเวียดเจ็ต
ร้องเพลงอะไรนะ
แต่งเพลงเกี่ยวกับไทยเวียดเจ็ตสักสองท่อน
โอ้โห
เวียดเจ็ตดูอยู่เวียดเจ็ตดูอยู่เอาใจหน่อย
ไม่ใช่พี่
คิดไม่ทันอ่ะ
คิดไม่ทัน
ใช่เราไม่ใช่อันนี้นะศิลปินเราเป็นนางงาม นางงามจ๋าเลยเราใส่ส้นสูงนี่จิ๊กส้นสูง
ไหนส้นสูงอันนี้ส้นสูงนะฮะ
ใช่
โอ้ โหรองเท้าน่าขโมยซะเหลือเกิน ฮะ สวย นั่นเลย
ไปคิดเพลงก่อนไปแต่งเพลงก่อน
พูดอะไรสักเล็กน้อยถึงเวียดเจ็ตหน่อยครับก่อนจะเดินทางไป
ก็เวียดเจ็ตนะคะเป็นสายการบินหนึ่งในเป็นหนึ่ง ในสายการใช่ เป็นสายการบินใช่ปะ
ยังเช้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอาใหม่
ถือว่ายังเช้าเกินไป
เป็นสายการบิน
ครับ
ที่หนึ่งอยู่หนึ่งในใจของพวกเรา
ใช่
ไม่ใช่แค่พวกเราคือมาละเอ้ย
ยังเช้าอยู่
เป็นหนึ่งในใจของมาลัยไม่ใช่แค่มาลัยแต่เป็นของพวกเราเออ
เออ เออ ถือว่ายังเช้า
ไม่ก็คือเราอ่ะจะต้องบอกว่าสายการบินเวียดเจ็ตเนี่ยเป็นสายการบินหนึ่งเดียวในใจที่เรารู้สึกว่าเราขึ้นทีไรเนี่ยก็อุ่นใจสบายใจทุกครั้งเลย
ใจของ
ใช่ครับ
เวลาหลับก็คือแบบหลับสบายตื่นอีกทีอ้าวถึงที่หมายแล้วเหรอ
ใช่ เออไม่รู้ตัวเลยเออ
เขานอนเต็มอิ่มนะเขาดูนอนเต็มอิ่มนะ
ไม่
เออ
ใช่ ก็คือสะดวกความ
จ้า
อ่า ยังเช้าอยู่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมาอะไรที่
ก็ให้ความสะดวกสบายให้ความผ่อนคลายแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
เออ ครับ
การบริการที่แล้วก็ใส่ใจ
เออ
ผู้เดินทางทุกๆคนเลยค่ะ
เออ มันต้องอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็บางทีก็ใจดีมากบางทีเราเนี่ยโหลดกระเป๋าแบบเกิน 20 กิโลอย่างเงี้ยเขาก็ให้นะ
อ๋อจริงเหรอเลิศ
แค่บางคน
แค่บางคน
ถ้าหน้าตาสวยๆหล่อๆเขาให้อยู่แล้ว
จะให้ไม่เยอะหรอกให้หนึ่ง
ให้หนึ่ง
โลแล้วกัน
เดี๋ยวสักพัก
สอง
พรุ่งนี้คนเดินทางมา แห่กันมา เอ้า มิสแกนบอกว่ามันเกินได้20 กิโล
เมื่อกี้เป็นแค่การแสดงนะคะ ทุกคนจริงๆมีสติเต็มเกินร้อยด้วยซ้ำ
โอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณไทยเวเจด้วยนะคะ
น้องนอน น้องนอนน้อยค่ะอาจจะ
น้องนอนน้อย
แต่นอนนะ
พูดอะไรแบบว่า
เออ
ถูกต้องลูก
ครับ เมื่อคืน
นอนน้อยนอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะเมื่อคืนกินอะไรแล้ว
ตี 2 บอๆแล้วได้นอน
เมื่อคืน
สามลูกเรากลับมาถึงก็สามแล้ว
ตี 3
น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระเซ่าเออเออ
ก็สาย
เออ
น้องนอนไม่ได้
เออ
ตั้งใจเหรอเมย์เต็มที่
ทุกทีโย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 
พอเดี๋ยวลิขสิทธิ์มา
โอ้ไม่ เราร้องคือแบบ
นะฮะน้องราชกินครับ
ใช่ครับผม
เวเจ็ดครับ
ใช่เวทเจ็ตนะคร
เดี๋ยวเราจะอยู่กัน
ั บ
ตรงเคาน์เตอร์นี้ สักระยะหนึ่ง พอเช็คอินเสร็จเราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะฮะพอได้เวลา boarding time แล้วคุณผู้ชมนะฮะ
ตอนนี้กี่โมง
นี่ฮะ
10 โมง 10 โมง
อู้ ยังมีเวลาอยู่เนาะอ๋อ
ใช่
กลับมา45 นาทีนะครับ ขอบคุณ vietjetair.com อีกครั้งหนึ่ง
คนต่อไปใคร ต่อไป เนี่ยต่อ
สัมภาษณ์ ND Cambodia แป๊บนึงนะฮะ เพราะว่า ND Cambodia เขาก็สัมภาษณ์น้องเหมือนกัน นะจ๊ะ นะฮะ ต้องมีโชว์วัคซีนอะไรกันด้วยนะฮะเข้าประเทศไทยนะครับ ได้มาแล้วเวเจ็ตนี่ สะดวกสบายมาก ว่องไว ง่ายสุดๆ
บินสบายหายห่วง ขึ้นไปปุ๊บ
ครับ
หัวถึงเบาะปุ๊บ
เมื่อไหร่ก็หลับทันที
ขึ้น
เออ
นิ่ม
เออ
ลงนิ่ม
เออ
สบาย
เลิศ สุด
จะบอกว่าถูก
เขาเรียกว่าอะไรนะผูกจิตผูกใจกับไทยเวียดเจ็ตไปแล้ว
โอ้โหฝังในจิตวิญญาณ
เฉียบ
ครับ
ต่อจากนี้จะบินที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากไทยเวียดเจ็ต
เลิศที่สุดปรบมือ
เพราะว่า
สุดยอด โบมาแต่เช้าเลย
เช้า
<laughs> ครับ
ไม่เป็นไรจะ flight ไหนเราก็ต้องไทยเวียดเจ็ต
ก็ น่าสุดจริงๆเอ้ย
มีทุก flight ตั้งแต่เช้ายันดึกเอ้ย ขอไอก่อนแล้วเลย
ไอไปก่อน
I love you
เนอะความแข็งแรงของไฮดี้พลังใบ นะฮะถ้าไม่มีใบก็ไม่แข็งแรงขนาดนี้
มันเกินมายังไงมันก็เกินอย่างนั้นเท่าเดิมทุกรอบเลยนะ
อ้าวเหรอไปดูครับ
ครั้งที่แล้วก็เกินมาเท่านี้เหมือนกัน
ดูว่าเขาจะให้หรือเปล่านะฮะ
เราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะแต่เราได้ของขวัญเพิ่มขึ้นจากแฟนคลับนะ
ครับ
ตอบดี
ตอบดี
โชว์วัคซีน
นะ
มาพร้อม
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากลามากจริงๆ
นี่เสียอยู่นี่เสียอยู่ข้างหลังนะ เสียกับชาลอตเนี่ยเช้าๆเนี่ยเขา จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับเราจะได้เห็นภาพคร่าวๆน้องๆทำงานหนักกันมากนะคุณผู้ชม ให้น้องๆได้ทำงานกันก่อนนะเช็คอินกันให้เสร็จเรียบร้อยกระเป๋ามันเยอะมากมายสัมภาระมันเยอะแยะนะครับ นะฮะจะได้ไม่เสียเวลากันมากคุณผู้ชมเพราะต้องเดินทางรีบเดินทางกลับสุวรรณภูมิกันนะฮะยังมีงานตรงงานต่ออีก นะ โอเคโหลดกระเป๋ากันไป นะน้องๆกำลังวุ่นๆอยู่นะครับ เพราะว่าต้องเช็ค recheck ทุกอย่างว่าสัมภาระเอาไปครบหรือเปล่าในเจ้าของจากแฟนคลับในเจ้าของสัมภาระตัวเอง นะครับ ก็อยากจะพาไปคุยทุกคนนะฮะแต่ว่าเราให้น้องๆได้ทำอะไรเสร็จก่อนดีกว่าครับผู้ชมนะ ยังมีเวลาอีกหลายครั้งที่เราจะได้พูดคุยกับน้องๆนะครับ
แม่มันแต่งตัวแบบผู้ดีอังกฤษมาก
ชาลอตน่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคุณผู้ชมนะ นี่ทีมงานนะนี่ ND Cambodia มีคนถามหาอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ รู้สึกว่าดีใจมากๆครับ ในชีวิตครั้งแรกที่ได้ เจอกลุ่ม
อ่า
แบบ One Family Miss Grand Thailand and Miss Grand Cambodia ครับ
ครับ
คือทุกคนแบบสนุกมากและเมื่อคืนนี้แบบงานแบบ
ครับผม
very very amazing everybody enjoy ครับคือ
ครับ อ่า
ขอบคุณครับ
อ่า
คนไทยทุกคนที่สนับสนุน Miss Grand Group
ครับ
แล้วก็ Miss Grand Cambodia
อ่า
เราก็เต็มที่ครับ และเวทีนี้เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศกัมพูชาด้วยนะครับไม่ว่าในประเทศไทยหรือว่าประเทศกัมพูชา
ครับ
ที่นี่ก็เป็นทุกคน แบบ welcome มากครับ คือตื่นเต้นเวทีของ Miss Grand Thailand Cambodia
อ่า
Miss Grand Thailand กับ Cambodia ครับ
ครับโอเค
ขอบคุณมากครับ
ให้พูดถึงวัน final ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมของ Cambodia
ครับ วัน final วันที่ 27 เดือนหน้านะครับ เราจะมี
ครับ
อีก4 competition ครับประกวดคือมีวันที่ swimsuit competition แล้วก็มี national costume แล้วก็ preliminary แล้วก็วัน final วันที่ 27แล้วก็ทุกคนวันนี้เรามีคนมาเข้าร่วมประกวดเยอะตัวแทนให้ทุกจังหวัด
ครับ
แล้วก็ประเทศที่มีคน Cambodia อยู่เยอะ
ครับ
ก็แบบเป็นปีนี้เป็น คือ 10 ปีของ Miss Grand International ด้วยเราจะทำให้ยิ่งใหญ่ครับ ก็ขอบคุณที่
อ้าว
คนไทยแล้วก็คนเขมรทุกคนที่เขา เป็นให้กำลังใจให้
ครับ
Miss Grand Cambodia เติบโตเร็วมาก ปีนี้
ครับ
เราติดอันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะครับ
อ่าขอบคุณครับผมขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เออ เออแฟนคลับก็เรียกร้องมาเหลือเกินว่าอยากให้ถ่ายทุกคนให้ดูทุกคนเนี่ยน้องๆเพิ่งตื่นกันเนี่ยโอ้ยใจเย็นๆกันหน่อยเป็นไงมาม่า ได้ข่าวว่ากินมาม่ามาเมื่อเช้า หิวมาก
พี่โจควรใส่ฟิลเตอร์
เออคนใส่ฟิลเตอร์เห็นไหม
ควรดาวน์โหลด
ใช่ คนใส่ฟิลเตอร์ซึ่งฟิลเตอร์ยังไม่มีนะตอนนี้
ไฮ
นะฮะ เออเดี๋ยวพาไปดูทุกคน
โชว์วัคซีนกินอะไรโชว์วัคซีนเร็ว
โชคซีนเร็วๆเดี๋ยวเราจะต้องรีบเข้าไปแล้ว
โชว์ด้วยหรอ นี่ค่ะฉีดตั้งแต่
คนละวัคซีนคนละวัคซีนนะฮะ
ด่าแล้ว
เออ
เดี๋ยวต้องเช็คผู้โดยสาร
เออเพราะเราจะอยู่ที่นี่ช้าไม่ได้นะ
แป๊บเดียวเพราะว่าหนูบันทึกไว้ในโน้ต
เออต้องรีบเข้าไป เออ ใช่
นี่
เอาโชว์โชว์โชว์
ไม่ต้องมาโชว์พี่โจโชว์นู่น
โอเคโอเคอยากเห็นก็พาไปดูกันคร่าวๆนี่น้องอยู่นี่อยู่นี่ครบเลย นะครับแต่เย็นๆนะทุกคนนะ ยังเช้าน้องอาจจะไม่อยากคุยเท่าไหร่
มาริมา
นะ
อย่าลืม
เอาคร่าวๆเอาคร่าวๆไว้ดูอีเวนต์หน้าเนาะ แฟนคลับโมโหใหญ่แล้วว่าทำไมไม่ไปคุยกับน้องๆเยอะแยะ แบบอ๋อ
อย่าวีนอย่าวีนแต่เช้านะเริ่มต้นวันเราต้องแบบ
เออ
ใจเย็นๆหายใจเข้าล
เออ ใช
ึก่ๆลมหายใจเข้าลมหายใจออกแต่ดอกไม้บานอุ๊ย
เออ โอ้ย
เกือบละ
เกือบไปละ
เป็นมุก
เออ
ใส่แว่นดีปะ
ดีนะ
อ๋อ
โอ้คนละ
ตายละ
โอเคมุกคลาสสิกที่สุดนะครับ
ตอนนี้นะคะคือคนยังไม่ครบเพราะว่ามีหนึ่งบุคคลที่ไปรีคู่
เออ เออ
ว่าเขารีคู่ตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
แต่ไม่บอกหรอกนะเป็นว่าเป็นใครอ่ะ
เออไม่บอกหรอกนะฮะ
ต้นได้นอนหนู
ล่อหนูนะครับผม
เดาไม่ออกเลยนะ
เดาไม่ยากเลยนะ
เดาไม่ฮะ เดาไม่ยากเลยเหรอ
<laughs> อันนี้เขาเออนี่
นี่เราได้น้องเป็ดมาเราโชว์แล้วแหละแต่เราอยากโชว์อีกเพราะมันน่ารักมาก
ครับ น่ารักมากอันนี้
เดี๋ยวเราจะไปหาหมวกใส่แบบนี้
จะได้เหมือนน้องเป็ด
ใช่แฟนคลับให้มาเมื่อวานนี้น่ารักมาก
แล้วกบมาสะพายด้วยให้เหมือนน้อง
ใช่
ให้เหมือนน้องกบ
มันน่ารักมากเลยนะ
นะฮะ
อันนี้ของหนูค่ะของหนู
เออ
นี่ค่ะ
ใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องวีน เสีย แฟนคลับวีนใหญ่เลยในไลน์ว่า พี่โจไม่ไปคุยกับทุกคนเลยนู่นนี่นั่นเลยไทย แต่คนเดิมๆอย่างนู้นอย่างนี้บอก
ใครวีนพี่โจพูดมา
เยอะแยะเลย บางคนก็เข้าใจบอกว่าโอ้ยังเช้าอยู่
ใครวีนพี่โจ
มันยังเช้าอยู่นะ นี่ให้เห็นเป็นบรรยากาศภาพรวมนะครับ ว่าเรากำลังเช็คอินอยู่ที่ vietjetair.com เท่านั้นแหละ
ต้องเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆแบบเฉลี่ยกันดูไลฟ์สดอะมิสแกรนด์มี10
ใช่
คนไม่ได้มีแค่คนสองคนนะคะ
ใช่ ก็ดูบรรยากาศไป
ไอ้หนูดี
เราต้องนึกถึงคนอื่นด้วย
หนูดียังไม่มาเลย
เอเซได้ว้าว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 เอเซได้ช้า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 
นี่เขาจะไปกันแล้ว โปรโมทแล้วหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้ว
มีดาวฟังกันหรือยัง
ฟังแล้วครับนะฮะ
คนในนั้นอ่ะคนในนั้นมันค่อนข้างจะเลิศ
ตอบแทน มันเลิศ
เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ shining
ชายนี่นะ famous
ค่อนข้างจะสวยมาก
ครับ
ค่อนข้างจะ so wow ค่อนข้างจะ famous
โอ้สุด
และเสียงเขาค่อนข้างจะไพเราะ
สุดจริงๆครับ
แล้วท่าเต้นของพี่เขาอ่ะ มันทำให้เราใจละลายกันค่อนประเทศ
ฟังที่สุด
แทบจะทั้งประเทศ แต่ว่าอีกครึ่งประเทศที่ไม่กรีดอ่ะเพราะเขากรีดตอดอยู่
เอาไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะตัดไลฟ์แล้วตัดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะฮะทำเต็มที่เพื่อทุกคนนะครับผม
เวอร์วังอลังการยกให้นี่
ไปละ ไปละเอาเท่านี้นะครับผม
บ๊ายบาย
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้วนะฮะเอาเท่าที่ได้สวยครับผม
หนูสวยไหมถามแค่นี้ ค่ะ
นะฮะ
บ๊ายบาย
เข้าใจทุกคนนะครับผมแต่เราให้ดูกันคร่าวๆเพราะว่ามันต้องเร่งรีบกันจริงๆนี่มันจะ departure แล้วนะคุณผู้ชมนะ และน้องๆแต่ละคนเขาก็เช้าๆกันด้วยทำงานหนักมาบางทีเขาอาจจะอยากอยู่เงียบๆบ้างนะมันเป็นปกติของมนุษยชาติคุณผู้ชมเข้าใจกันหน่อย
แรงอ่ะ so แรง
นะ
you are so แรงนะ
อ่ะ เดี๋ยวเรา <laughs> จะตัดไลฟ์กันแล้วนะครับ
ไว้เจอกันนะคะ
เป็นตากล้องมันไม่ได้ง่ายนะจะ
ไว้เจอกัน
ไม่เลย
บอกให้ถือกล้องมันเหนื่อย
ต้องเดินถอยหลังอีกโอ้ my
เขาถือตุ๊กตาเพลินไปเลยอ่ะ
อ่ะ เอาตัดแต่เท่านี้นะเดี๋ยวเราจะไป
10 คนจะ control ยังไง
ตรวจกันแล้วนะครับตรวจของเข้าตมนะครับโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย